เมื่อวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมา สถาบันส่งเสริมการวิจัยและนวัตกรรมสู่ความเป็นเลิศ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เดินหน้าขับเคลื่อนงานวิจัยไทยสู่ระดับสากล จัดงาน Walailak Research Day 2025 เพื่อแสดงศักยภาพงานวิจัยและนวัตกรรม พร้อมผลักดันสู่การใช้ประโยชน์จริงในเชิงเศรษฐกิจและสังคม โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.วิษณุมีอยู่ รองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรือสกสว เป็นประธานเปิดงาน ศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมงาน ได้รับความสนใจจากผู้บริหาร บุคลากร นักวิจัย นักศึกษา และสื่อมวลชนเข้าร่วม บริเวณโถงกลาง อาคารสถาปัตยกรรมและการออกแบบมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
สกสว เป็นหน่วยงานที่ดู นโยบายแล้วก็จัดสรรงบประมาณของงานวิจัยก็คือกองทุนววนของเราเนี่ยของประเทศไทย เราจะใช้เงินงบประมาณไปอยู่ในส่วนไหนพอกลับมาดูในวลัยลักษณ์เนี่ยครับบริบทของวลัยลักษณ์ที่มีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตร ก็อย่างนี้ก็เป็นงบประมาณที่เราลงในตั้งแต่ FF นะ Fundamental Fund มาถึง Strategic Fund แล้วก็ RU คำว่า RU ของเราเนี่ยเราอาจจะ คำย่อมันเยอะไปนะครับ จริงๆ คือ Research Utilization คือนำวิจัยไปใช้ประโยชน์ จริง ๆ แล้วเนี่ยเราอยากจะฝาก ท่านคณาจารย์แล้วก็นักวิจัยทุกๆท่านว่าให้คิดถึงอย่างนี้ครับว่าเงินวิจัยกองทุนวิจัยมาจากภาษีประชาชน เพราะฉะนั้นทุกๆ บาททุกๆ สตางค์ที่เราจะใช้ลงไปให้นึกถึงประชาชนว่าเราทำวิจัยแล้วมีผลอะไรกับประชาชน
ภายในงานมีการจัดนิทรรศการ Research Excellence Showcase กว่า 24 ศูนย์ ครอบคลุมทั้งด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์สุขภาพ และสังคมศาสตร์ รวมถึงนิทรรศการผลงานวิจัยจากกองทุนพื้นฐาน โซนนักวิจัยรุ่นใหม่ และผลงานนวัตกรรมโดยสายปาร์ค มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เน้นย้ำพันธกิจสำคัญของมหาวิทยาลัยในการยกระดับคุณภาพงานวิจัยสู่ระดับนานาชาติ และผลักดันให้เกิดการนำผลงานไปใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม
ครับวันนี้งานวันนี้เราชื่อว่า Walailak Research Day นะเป็น วันวิจัยของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะ มหาวิทยาลัยลักษณ์เนี่ยครับให้ความสำคัญมากกับการวิจัย ทั้งหนึ่งเพื่อองค์ความรู้ใหม่อะไรเงี้ยนะอาจารย์ก็จะมีองค์ความรู้เยอะเวลาไปสอนนักศึกษาเนี่ยก็จะกัดจะกันเลยรู้เยอะนะ สองแล้วก็ผลงานวิจัยเนี่ยเอาไป คุยกับพวกอุตสาหกรรม ไอ้พวกนี้เอามาใช้ขยายการผลิตได้นะคุณจะขายดีขึ้นอะไรเงี้ยนะก็ดีทั้งสองฝ่ายนะทีนี้พอ เมื่อปี 59 เราทำวิจัยได้124 ชิ้น นะทั้งมหาวิทยาลัยเลยนะตอนนี้เนี่ย ปีที่แล้วได้760ชิ้น ปีนี้แค่เดือนสิงหาเนี่ยได้ไปแล้ว800กว่าคงน่าจะถึง900อะไรเงี้ยนะครับก็หมายความว่าอาจารย์เราทำวิจัยเนี่ยเยอะมาก แล้วก็เป็นการวิจัยที่เขาเรียกว่ายากๆอะไปตีพิมพ์ Scopus quartile 1นี่นะครับ70 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ 80% อะไรเงี้ยนะมี quartile 2สัก 10% รวมๆแล้ว quartile 1 quartile 2ปีนี้90 กว่าเปอร์เซ็นต์ตกลงไปตีพิมพ์ quartile 3 4นิดเดียว ก็แสดงว่า ผลงานฉกาจฉกรรจ์ แล้วมีคนอ้างอิงเยอะ คนก็ ที่สนใจก็ไปทำวิจัยก็ไปอ้างอิงต่ออะไรเงี้ยทีนี้เราก็ จัดงานขึ้นมาเพื่อจะให้ประชาคมต่างๆรู้ ว่าเรามีความเด่นนะ เรื่องนี้สองก็เป็นโอกาสให้นักวิจัยเขาเอาผลงานเขามาโชว์ ว่า ผลงานเขานี่เป็นยังไงบ้างที่ถ้า สื่อมวลชนไปดูเนี่ยจะเห็นนะครับว่าเขาเอาไปแปลงรูปไปเป็นอุตสาหกรรมตัวเยอะแล้ว นะ packing สวยเชียวนะ นะใช้ได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็ต่อไปก็จะทำให้เกิดมูลค่าเพิ่ม สูงมากขึ้นแล้วก็จะกระตุ้นให้อาจารย์เราเนี่ยสนใจทำเรื่องของการค้นคว้าวิจัยมากขึ้นอันนี้ก็เป็นทั้งเหตุผลในการ ส่งเสริมการวิจัย แล้วก็เหตุผลในการจัดงานWalailak Research Day วันนี้ครับ
นอกจากนี้ยังมีการสร้างองค์ความรู้ผ่านปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ นโยบายการพัฒนางานวิจัยด้วยฐานววน.และกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การตีพิมพ์และการขอทุนวิจัย ตลอดจนมีการมอบรางวัลเพื่อเชิดชูเกียรตินักวิจัยที่มีผลงานโดดเด่น เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพต่อไป